สวัสดีครับ ผมบ่าวสารคาม ลูกอีสานพลัดถิ่นครับ วันนี้พามาเบิ่งปลูกนาครับมื้อนี้ อากาศแดดร้อนครับมื้อนี้ มาทั้งหมดเจ็ดคนครับมื้อนี้ นี่ก็ ต้องขีดตมครับ ตมกับย่างกับยาก ปลูกงาครับมื้อนี้ อากาศครับ นี่เป็นงาครับ นี่ก็เป็นแอปเปิลครับนี่ ข้างๆต้นแอปเปิลครับ เพิ่นกำลังเป็นหน่วยงามครับ <laughs> อาจารย์ครับวันนี้ปลูกง่ายครับวันนี้ ต้องไปดำหน้าแล้วครับพี่น้อง ต้องรถสภาพแปลงครับ นี่ขี้ตมฝนตก เศร้าไปไหม นี่มาทำกันหาคนครับ เจ็ดคนเหรอเจ็ดคน เจ็ดคนครับพี่น้องวันนี้ วิธีการปลูก ไอกู รัสเซียกับไอกู วิธีการปลูกงา เกี่ยขี้ต้มครับพี่น้อง โอเคครับ เราติดตามครับ เอานี่แล้วไปแล้วครับแปลงนึงครับ น้ำหงครับพี่น้องเอ้ย ทำดำหน้านะครับ
Вот она, айва.
ขี้ต้ม
Это айва.
โอ้
О, нифига себе.
อะโวคาโด
Айва.
อันนี้
Айва.
ไอบ้า
Айва.
ไอวีไอวี
Айви?
ไอวีเอ
А она уже это, она не...
หายะ รัสเซียครับ สองสาวรัสเซีย
А вот она.
ข้างๆเขาก็ปลูกทั่วครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวขี้ตมครับพี่น้องเอ้ยมันนี่
Таня, мы пришли помогать, а ты уже все сделала.
ปลูกง่ายแล้วแล้วยิ่งสอนหยาด ได้ยา
Тут еще, оказывается,
น้ำกอกเป็นยังไง
นี่ครับต้นเทิงครับ
เรียบร้อยครับ
Ебать, еще и вот здесь посади, блядь.
โอเคครับ ตั้งซื้อให้วัดจ้อยครับนี่ <laughs> ตั้งซื้อให้วัดจ้อยครับเถ่าแก่ ซาเจังนิ่ม ถ้าว่าซื้อดีบ่สูจักครับ นี่ครับพักเบรกกินมาม่าครับแล้วแล้วครับแป๊บนึง ปลูก ปลูกหญ้าใส่ขี้ตมครับ ฝรั่งเกลียขี้ตมครับพี่น้อง ฝรั่งเกลียขี้ตมเล่นตมแล้วครับ
Прямо здесь вот. А тут просто там где-то стоит, я не знаю. Какую-то рассаду еще нашли, блядь. <laughs> А какой промежуток должен быть?
Да без разницы, вот так вот сажу. Это же, это же Таня, ага.
ยับออกอีก จุ่มโท
Нет, он сказал пошире. Я не слышу, он орет.
โอเคครับ ขออนุญาตกินมาม่ากันครับ
이거 그냥 놔둬요?
ปลูกงาเกาหลีครับ เฮ้ยจอยเป็นไหนเกียร์ขี้ต้มคือดำหน้าบ้านเฮาบ่
คือดำหน้านี่ละ
คือดำหน้าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นะครับกินมาม่าครับพี่น้อง Hi
Hi Korea.
Hi Korea.
Korea.
นี่เต่าแก่ครับ
Korea.
ซาจังนิมชัว
좋아요.
ชัวอยู่
라면 먹어요. 라면 라면.
เย่เย่
먹어요.
กินมาม่าครับพี่น้อง
อย่าล้างเท้า
เบิ่งครับสภาพครับ เกียร์ขี้ต้มครับพี่น้องวันนี้ ไหนแม่สี สุดยอดเลยวันนี้เห็นมั้ย แปลงไงครับวันนี้ โอ้โอ้ นี่ครับเบี้ยง่าครับ กลางก็เป็นสวนแอปเปิลครับ เปิลกำลังเป็นหน่วยไง กำลังสุกครับ ดกครับแอปเปิลดก ตอนนี้กินท่านไหนครับฉีดยา นี่เขาเขาเจ้าฉีดยา ปลาแบบไงนะครับต้น มาติดตามครับเดี๋ยวติดท้ายเบื้องตอน มีโอกาสติดท้ายเบื้องกันแอปเปิลครับ ย้ายเบี้ยแล้วก็ปูครับ นี่ที่มาปูพยางไว้นะครับนี่ ปูพยางไว้ ฝรั่งสาวรัสเซียครับ มาสามคน เห็นงานเก่งกับรัสเซียสามคนคนหนึ่ง ไอ้ยา <laughs> มือสั่นครับพี่น้อง โอ้ดูไกลมัน คำหมดแล้วครับพี่น้องแข็งเนี่ย งานก็เป็นคอกหมูครับ ปลานี่นะครับพี่น้องมาเก็บหน่อใหม่ ขอไฟนี่ ติดตามเป็นกำลังใจครับผม โอ้ยางยากครับพี่น้อง อือ อือขี้ตมครับ ฝนตกเศร้าใหม่ๆนี่ ยางจำขาบับเลย อึ๊บ นี่ครับ แม่สี
อ่ะ
สาวเชียงไฮ้ครับ
งากัน
<laughs> สาวเชียงไฮ้เป็นไง ถอดเกลือใส่เลยครับพี่น้องมึง เออสุดยอดครับ
อุ้ยเหลือดำนาอีกก้อนละ
ของแท้ครับ คือดำหน้าเลยครับเนี่ย
เออเหมือนกันแหละ
อ่า ปลูกเว้นร่องครับเอ้ยเป็นเป็นหู้ หันใส่สำรองมานี่ที่ไปโหดครับ ครับแต่ละคน
ดูสภาพแต่ละคน
ครับช่วงบ่ายครับ เขาแล้ว เอาต่อครับ เอาต่อครับนี่พอเข้าผ่าผ่าแล้วครับนี่พี่น้องเอ้ย เล่นที่ต้มครับ แดดก็ฮ้อนมาเนี่ย
เมื่อน เมื่อนปลูกนาได้ปลูกงาได้บ่
ปลูกง่าไม่ใช่ปลูกปลูก <laughs> ไอ้จอยอย่างเงี้ยจอย
เจ้านางเล่นโทรศัพท์
<laughs> ช่วงเบรกครับ
นางเล่นโทรศัพท์
อ๋อแอปเปิลครับ พี่น้อง น้อยก็ได้เก็บนะครับ น้อยงามครับน้อยงาม
ลักกับพ่ได้เขาจะจับมันจะเมียบ้านไว้
พักไปได้ครับ ติดตามครับผม
ตกซ้ำเนี่ยเมื่อไอ้สุดอก
ขออนุญาต
ของพ่อกับเมียแล้ว
ขออนุญาต ย้ายเบี้ยง่ายนะครับ ปลูกง่าพี่น้อง การปลูก เรียบร้อย <laughs> ปวดเดียวพี่น้องเอ้ย โอเคว่าให้ย้ายครับแดดร้อนย้ายว่าได้ ให้ได้ปลูก ปลูกแป้งนี่ก็ดีแล้วครับพี่น้อง อื่นกับฝนตกครับ
อะไรยี่เสีย มุมนั่นย่างมากสิ พี่มียานี่แม่มองนี่ยาลงมานี่
นี่
ยาลงมาซื้อหนาเจ้าละ
คนอุดร
เออมองพันทางงามมองนี่เขียว
คนเชียงรายครับ
เออเออนั่นละ
ปลูกน้ำ โน่นน้ำหยังปลูกบัดครับ
ก็นี่โค้งอันต้นนั้นจะเพิ่มเอาก็ได้ มันต้นน้อยอยู่
ติดตามครับผม
แล้วก็เขาเป็นตะเหลียจังเอา
ครับนี่ก็ ใกล้สิแล้วแล้วครับ อีกอยู่สองข้องสามสามข้องครับ ก็เกมนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆให้เบิ่งครับ ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวง่ายไงเดี๋ยว จะถ่ายเบิ่งอีกทีหนึงครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อากาศรอบๆครับ